ฮึบโอ้ยข้างนี้เร็วของดีฮึบฮึบโอ้ยฮึบ ฮึบโอ้ยฮึบโอ้ยโอ้ยไอ้กองแล้วโอ้ย
ไอ้นี่ก็มาเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ฮึบ ฮึบโอ้ยฮึบ ฮึบโอ้ยต้องดี เออเอ้ยฮึบของดี ฮึบฮึบโอ้ย มือดีมือดีมือดี ฮึบ บัก
ดีมากดีมากแล้ว
ฮึบ
ได้แล้ว
บักโอ้ย ฮึบ
เอ้ยมาอยู่ใกล้ๆไฟหน่อยเดี๋ยวโอ้โหตายแล้ว เอ้ยมาอยู่ไกลมันมืด
เอ้ย
มาอยู่ใกล้ๆไฟหน่อย
โอ้ยแต่ดีดูพี่สายฮึบ ฮึบอุ้ยโอ้ยพี่กอกแล้วพี่กอกแล้วพี่กอกแล้ว พี่กอกแล้วมาข้างนี้เรา ฮึบโอ้ยฮึบฮึบสองดีแล้วฮึบฮึบโอ้ยพี่กอกแล้วฮึบโอ้ยสองดีแล้วฮึบฮึบโอ้ย
ใส่ใส่ใส่
โอ้ย
ใส่ใส่
สองที
ใส่ใส่ใส่
ฮึบเอ้ยสองทีสองที
เนี่ยบักใส่บักใส่
ฮึบโอ้ย
ใส่เออ
ฮึบโอ้ยได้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  โอ้ย
ใส่
ฮึบมือ มือ มือ โอ้ย
ใช่สอนแบบนี้แหละ
มือ มือ
เป็นลิง
มันไม่เอาแล้วพี่ดิ
ไม่เอาแล้วตาย โอ้ย
เอาแบบว่าโชว์แม่โชว์แม่หน่อยสองทีสองทีสองที เร็วสองทีเร็ว เร็ว
ไปแล้ว สองที่เลย
สองทีได้ไหม ไม่ให้มองไม่ให้มองอ่ะฮุบ ฮุบอุ้ยมือสวยดิมือสวยดิมือเวลามือทัดด้วยแล้วอันนี้ก็เหวี่ยงไปเข้าใจไหมเข้าใจไหมอันนี้มือทัดไว้อันนี้ก็เหวี่ยงไปบิดเอวด้วยนะ โอเคการมวยให้สวยก่อนการมวยก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องตั้ง ฮุบ ฮุบอุ้ย อีกทีนึงสวยสวย ฮุบอุ้ย อีกทีนึง ฮุบอุ้ยแทงเขา บักอุ้ยมือมือมือ บักอีกทีนึงอีกทีนึงแทงเข่ามือมือมือ บักอีกทีนึง มือโอ้ยมือโอ้ย ตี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 
สองที่สองที่
ตีฟันสอง บักอีกแบบนึงอีกแบบนึงฟันตัดเลยฟันตัดเลยปุ๊บ การมวยสวยฟันตัดเลย ฟันตัด บักโอ้ย
สุดยอด
โอ้เยี่ยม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 
น้องพ่อสวยอยู่ ออกสวยอยู่ไม่อายเขาหรอก
ไม่ ฟันตัดไงเวลาฟันตัด
นี่เดี๋ยวก่อนขึ้นรถนี่อาบน้ำไปเลยไง
มันอาบน้ำไปเลย
เอาว่าไป
ขึ้นรถมานอนแน่มันหลับแน่
เออมันต้องทั้งคู่เอามาทั้งคู่
ก็ใช่ไงอาบทั้งคู่
คือแล้วก็คือกลับไปไม่ต้องจะไปวุ่นวายไง
พักยกพักยก
มาพักยกพักยกก่อนพักยกก่อน มาแบ่งปันมา
แบ่งไปแล้ว
มาแบ่งปันมา
พอเป็นอยู่นะน้องพอเตะ
มา
เตะสวยอยู่
อ้าว
ปู่มองพอเป็นอยู่สวยอยู่
เร็ว
ไม่ ล็อกแน่อย่างเงี้ยล็อกแน่
ปู่ไม่คิดว่าพอจะเป็นนะ
กรรมการชูมือให้ไฟแดง
ไม่นี่ไอ้ปั๊บ10 ทีนี่น้องพอดูน้องพอดู10 ทีของจริง
ไม่จริง
นี่จริงปุ๊บ
ไม่จริง
นี่ดูพี่กอกพี่กอกพี่กอกเร็วพี่กอกเร็ว10 ทีเร็วซ้ายซ้ายธรรมชาติเร็ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ย เอาเลยไปเลยไปเลย2 ทีเร็ว2 ทีเร็ว
2 3
โอ้ยมั่ว
ปีอ่ะ
ไหนไหนไอ้ปั๊บเร็วข้างซ้าย2 ทีเร็ว โอ้ยแกว่ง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 
ไอ้พ่อไปไหนแล้ว
แกว่งแกว่ง
ไอ้พ่อไปไหนแล้วไอ้พ่อไปไหนแล้ว
ไปไหน
ไอ้พ่อไปไหนแล้ว
ไอ้น้องพอไปอ้วกปะวะ
แม่เขาเท่าไอ้ปันนั่นแหละ
ไปไหนละ
เท่าไอ้พอ
เฮ้ย ไปดูน้องพอดิ น้องพอไปไหนเนี่ย
เราว่าไป
แรง
ใต้โต๊ะไม่รู้ทำอะไร
ไป
แอบขี้มั้ย
แอบขี้ ขี้แตก
ไปไปอยู่ใต้โต๊ะนะเห็นอยู่อยู่ใต้โต๊ะน้อง
เตะจนขี้แตกเลย
ปวดขี้
เบ่งแรง
เบ่งแรง
ไอ้พอ
ออกมาแล้ว
ไปทำอะไรน้องพอ
เฮ้ยน้องพอไปไหนมาเนี่ย
กินน้
นี่มากินน้ำที่นี่
ไม่ไปเอาน้ำกับนมไปไหน
ำไม่ได้ไป
ไม่ อันนี้เล่นกล้ามท้องดีกว่าป่ะซ้อมเสร็จแล้วไอ้ปั๊บพาเล่นกล้ามท้องไป
ปั๊บแล้ว
พาเล่นกล้ามท้องไปเอานอนเร็วนอนนี่มานี่มานั่งนี้นั่งนี้นั่งนี้
ไม่ให้มอง
เออไม่มองหรอกปู่ไม่มองหรอก
ไม่นอน
เร็ว เออนี่เล่นกล้ามท้อง จับ
ไม่ให้มองอ่ะ
เออไม่มีใครมองหรอก
ใครมองหรอกเอาเนอะ
จับขาขึ้นมา นี่เอาหัวจับหัวหนึ่ง ไม่เอาจับหัวดิเอาจับหัวก่อน ไม่เอาจับหัวก่อนช้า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  ช้าช้าๆดิ
9 10
โอ้ย
อะไรต่อหน้าอะไรเนี่ยไม่ลงเลยอ่ะฝ่ายน้ำเงินเลยดูนะ
ไม่ถูกต้องเลย เออเนี่ยเอามือเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นี่เนี่ย
อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง จับหัวก่อน ขึ้นมา หนึ่ง นี่แหละสอง สาม
4 8
สี่ อ่า อ่า อ่าหกเอา10 ทีพอ10 ทีพอ10 ทีเจ็ดจับหัวจับหัวแปดจับหัวเก้าอีกทีนึงทีท้าย10โอเค นี่ดูพี่ปั๊บดูพี่ปั๊บดูพี่ปั๊บพี่ปั๊บมา10 ทีแล้ว
เมื่อไหร่ถึงตาน้องปัน
นี่นี่นี่ดูพี่ปั๊บ นี่ดูพี่ปั๊บเขาดูนะอ่ะพี่ปั๊บ
เร็วๆ
นี่นี่ดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10เป็นไงเป็นไง
ไม่
เป็นไง
ไม่ชัวร์
ปันเอาไปปันด้วยปันด้วยปันด้วย
มาน้องปานมา
ไม่สู้เลยแบบนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไป
10 ทีนะ มือจับหัว มือจับหัว ขึ้นมาหนึ่ง
ไปนั่น
สอง
ไปนั่น
สาม สี่
สี่
ห้า
มาแล้ว
หกอีกสี่ทีเจ็ด แปด เก้า 10หาไปทางกล้องด้วย เยี่ยมชูมือด้วยเยี่ยมเยี่ยม โอเค
ยิ้มปันยิ้ม ยิ้ม
ยิ้ม
ใกล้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 
นี่ใกล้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 
ปัน
ส่งทีส่งทีโอเคไหม
ปันมานี่ใกล้
ยิ้มใกล้กล้องยิ้มใกล้กล้องยิ้ม
จุบกล้องหน่อยจุบกล้องหน่อยจุบกล้องหน่อย
จุ๊บกล้องหน่อย
จุบกล้องหน่อยจุบกล้องจุบจุบใกล้
มันต้องออกกำลังกาย
ใกล้
ทำไม อะไรเนี่ย
อะไร
อ่ะฮุบ ฮุบอุ้ย ฮุบ ฮุบอุ้ยฮุบ ฮุบอุ้ย การมวยเด้การมวยเด้ ฮุบ ฮุบอุ้ย ฮุบ ฮุบอุ้ยฮุบ ฮุบอุ้ย บล็อกเออุ๊บ ฮุบอุ้ย บล็อกเออุ๊บ
บล็อกบล็อกทำไม
เอา
รู้รู้
บล็อกเลย บล็อกเอ้ย
กำมวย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 
ฮุ บฮุบ
ได้
อุ๊บเอ้ยเออ เออฮุบ ฮุบอุ้ย
ฮะ
ฮุบ ฮุบอุ้ยฮุบ ฮุบอุ้ย อุ๊บบล็อกไปเลยฮุบมา อุ๊บโอ้ย
รีแลกรีแลก
ฮุบ
เอ้ยเอ้ย
ฮุบโอ้ยสองที ฮุบฮุบอุ้ยสองที ฮุบ ฮุบโอ้ยสองที ฮุบ ฮุบโอ้ย ฮุบ ฮุบโอ้ยฮุบ ฮุบโอ้ยฮุบ ฮุบโอ้ย
ไปไหนอ่ะ
การมวยดิ
กำมวยกำมวยกำมวย
การมวยดิบล็อกดิบล็อกดิฮุบเฮ้ยไอ้ป้ามาเร็ว โอ้ยสองที ลงดิ ฮุบ
สอง
อุ๊บโอ้ยพี่ป้ามั่งอ่ะ ฮึบฮึบโอ้ยสองที ฮึบฮึบโอ้ย ฮึบโอ้ย
ไอ้ลูกนี่ไม่นี่
อันนี้ ฮึบ โอ้ยโอเคจบคลิปจบคลิป
ใจมาก
ลงไปช่วย
ได้ไหม
แก
เดี๋ยวฟ้าเอาไฟโชว์เลยเอาไฟโชว์ทิ้งเลยไฟ
ไม่ใช่นะ
ทิ้งดูเลย
นี่
เออบอกจะนะเอ้ยมาเนี่ยเอ้ย
แกเอามาอย่างละ5 โล
เยี่ยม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 
ตัว
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
ขอบพระคุณมาก ๆ ครับที่ใช้บริการและติดตาม Tingtour แวนมวยไทย หรือทิ้งทัวร์เที่ยวทั่วไทย ครับกับขอบพระคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ